สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ทั้งคนที่อยู่ทำงานอยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ พี่น้อง และคนอยู่ประเทศไทยนะครับ มื้อนี้ก็พบกับช่องพ่อน้องอั่งเปา channel คือเก่าครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ ว่าสิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งผักหนามคือเก่าครับพี่น้อง อยู่หลังโรงงานคือเก่าครับพี่น้อง หลังโรงงานคือเก่าครับ มันก็ได้มาสี่ห้ามื้อนะครับ แต่มาเบิ่งรอบแรกนะครับ พี่น้อง ก็เลยกินข้าวอิ่มหัวแต่อิ่มหันนี่ครับ ก็เลยว่าสิมารอเบิ่งผักหนามอีกนะครับพี่น้อง วานก็สิพอเก็บไปนะครับ คันพอเก็บก็สิเป็นวันเสาร์อาทิตย์พุ้นล่ะครับ ค่อยจะได้มาเก็บ ค่อยจะมีเวลาว่างครับ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์นะ พ่อน้องอั่งเปาก็ทำงานเลิก 4 โมงแลงนะครับ เฮ็ดโอครับ แต่ว่าคันวันธรรมดาก็เลิกดึกแล้วครับ 5 ทุ่มครับ ช่วงนี้งานหลายครับพี่น้อง เว้าหยังหลายครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับ ฮอดแล้วครับ นี่ หม่องเก่าครับ ปีนี้มันบ่ค่อยหลายคือปีกายนะครับ พี่น้อง ผักหนาม ต้นมันตายหลายครับ โอ้ย รอด เบิ่งต้นรถครับนี่ มีแต่หนามครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ หนามครับพี่น้อง ไป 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 กำลังพอเก็บ กำลังจะได้เก็บแล้วครับพี่น้อง เป็นตุ่มขึ้นมา ยาวเติบแล้วครับ นี่ครับ ยอดนี่ครับ อาจจะเป็นวันเสาร์นะครับพี่น้องนี่ ที่ได้เก็บอยู่ครับวันเสาร์ครับ ก็บ่หลายปานใดครับ พอได้กินอยู่ครับนี่ นี่ครับ พอเป็นตุ่มครับนี่ เบิ่งง่านี่ครับพี่น้อง นี่ครับ วันเสาร์ครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่ออั่งเปาจะพามาเก็บครับ เบิ่งนี่ครับนี่ มันบ่ค่อยหลายคือปีกายครับ ปีนี้ ไปครับพี่น้อง ถ้ามันยาวกว่านี้มันก็สิเป็นหนามแก่นะพี่น้อง มันก็สิกินยากครับ เพราะว่ามันมีแต่หนามครับพี่น้อง นี่ครับ ลักษณะใบมันครับนี่ มีแต่หนามครับนี่ ถ้ามันแก่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่ ใบมันครับ พอได้กินอยู่ดอกครับพี่น้อง นี่ต้นน้อยมันครับนี่ ยอดน้อยๆ ก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้เก็บกินอยู่ อันนี้งามอยู่ครับนี่ ตุ่มๆ นี่ครับ โอ้ พี่น้อง มีฮอยคนมาเก็บเอาแล้วครับ ทางนี้ครับ นี่ครับ ทางนี้มีคนมาเก็บเอาก่อนแล้วครับ เหลือแต่ตอครับพี่น้อง นี่ ฮอยเก็บใหม่ๆ เลยครับนี่ สงสัยเก็บเมื่อวานนี้บุครับนี่ เหลือแต่ทางพุ้นครับ ทางหกๆ พุ้นครับ ทางนี้มีคนมาเก็บเอาก่อนแล้วครับ มันเปลี่ยนแล้วกับมันใกล้หม่องจอดรถนะครับพี่น้อง คนเลยเขามาเก็บได้ครับ โอ้ย คนเก็บเอาก่อนแล้วครับพี่น้อง ทางนี้ครับ เทิงมันต่ำนะครับพี่น้องทางนี้ โอ้ นี่ครับ ยอดหนึ่งครับ คนมาเก็บเอาก่อนแล้วครับทางนี้ เสียดายอยู่ครับ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็สิมาเก็บก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ก็บ่หลายปานใดนะครับ เพราะว่าคนมาเก็บเอาก่อนแล้วครับทางนี้ นี่ไหมครับ ตุ่มๆ ครับ ง่าตุ่มๆ มันครับ นี่ครับ อันนี้ส่ำนี้พอเก็บไปแล้วครับพี่น้องเนี่ย แต่สิมาเก็บวันเสาร์พุ่นล่ะครับ คันคนมาเก็บเอาก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ เสียดายอยู่ครับ แต่ว่าทางนี้บ่ทันมีคนมาเก็บอยู่ครับนี่ นี่ครับ กำลังงามครับนี่ กำลังงามเลยครับ ต้นมันนี่มีแต่หนามใบต่อยเด้อครับพี่น้อง หนามคักๆ ครับนี่ วันเสาร์อาทิตย์หมดแล้วครับค่อยจะพาพี่น้องมาเก็บครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องเปาก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วครับ เป็นเวลาพักเที่ยงครับ ตอนนี้บ่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้งานหลายครับเฮ็ดงานซุมื้อครับ มีเวลาก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับเพราะว่าเฮ็ดโอก็วันเสาร์ก็เลิก4 โมงนะครับบ่าย4 โมงแลงวันอาทิตย์ก็เลิก6 โมงครับ ค่อยจะมีเวลาพาพี่น้องมาเก็บนะครับ อีกหน่อยมันเข้าหน้าร้อนแล้วก็ มื้อแต่แนวกินแหล้วครับพี่น้อง ถึงดอกแคแหน่ หลายผักอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปหาเก็บครับพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อครับพี่น้องพ่ออั่งเปาสิได้ไปทำงานแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับ พ่อน้องอั่งเปา channel ด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ